เมื่อเราประกอบเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือการล้างไส้กรองนะครับ เมื่อเราต่อน้ำประปาแล้วเข้าเครื่องแล้วนะครับ ยังไม่ต้องเสียบปลั๊กนะครับ ก็ให้เปิดน้ำเนี่ยเข้าเครื่องไปก่อนนะครับ น้ำมันจะค่อยๆเข้าไปทีละกระบอกนะครับ เราจะได้ยินเสียงน้ำเนาะ ทีนี้เมื่อน้ำเข้าทีละกระบอกแล้วนะครับ ให้เรามาทำการหมุนสายที่ผมได้บอกไปเมื่อกี้นะครับ ว่าให้ mark เอาไว้ หมุนสายที่ปากกระบอก membrane ออกก่อนนะครับ เพื่อเราจะทำการล้างไส้กรองด้านล่างนะครับ หมุนออกไว้อย่างนี้นะครับ ตรงนี้หาอะไรมารองไว้ก็ได้นะครับ หาถังหรือว่าจะปล่อยทิ้งลงอ่างอะไรก็ได้นะครับ เมื่อถอดแล้วนะครับ เราเปิดน้ำแล้วถอดสายแล้วนะครับ ให้เราทำการเสียบปลั๊ก พอเสียบปลั๊กเนี่ยปั๊มจะทำงานนะครับ จะทำการล้างไส้กรองจากด้านล่างนะครับ และน้ำจะมาออกที่ฝายนี้นะครับ น้ำที่ออกมาเนี่ยจะมีฝุ่นดำๆนะครับ เนื่องจากคาร์บอนเนี่ยมันยังไม่ถูกน้ำนะครับ เมื่อมันถูกน้ำเนี่ยไอ้พวกฝุ่นผงอะไรของมันเนี่ยครับจะลอยมากับน้ำนะครับ น้ำก็จะขุ่นจะดำได้นะครับ อันนี้คือเป็นเรื่องปกตินะครับ อาการนี้นะครับจะเป็นก็ต่อเมื่อเราเปลี่ยนไส้กรอง เราติดตั้งเครื่องกรองใหม่นะครับ และการทำแบบนี้ก็คือการทำ ทุกครั้งเมื่อเราเปลี่ยนไส้กรองคาร์บอน ข้างล่างนะครับ การเปลี่ยนไส้กรองคาร์บอนโพสข้างบนนะครับ เมื่อเราเปิดน้ำทิ้งแล้วและน้ำใสแล้วนะครับ ให้เราถอดปลั๊กออกน้ำจะหยุดนะครับ พอถอดปลั๊กออกน้ำจะหยุด ตรงนี้น้ำจะหยุดแล้ว ให้เราทำการเสียบกลับที่เดิมครับ เสียบกลับเข้าปากกระบอกเมนเวนเหมือนเดิมนะครับ เมื่อเสียบกลับเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการเสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กเนี่ยครับ ไฟ work ก็จะทำงาน นะครับ ก็จะผลิตน้ำ เข้าไปเก็บในถังนะครับ เมื่อถังเต็มแล้วไฟเขียวจะขึ้นนะครับ เมื่อไฟเขียวขึ้นแล้วนะครับ เราจะทำการล้างไส้กรอง post carbon ด้านบนนะครับ เพราะว่า post carbon ตัวข้างบนเนี่ยยังไม่ได้ถูกล้างนะครับ วิธีการล้าง post carbon ข้างบนนะครับ ก็ให้เราทำแบบเดิมครับ ถอดปลั๊กออกก่อน เมื่อถอดปลั๊กออกแล้วนะครับ ทีนี้ให้เรามาเปิดที่ก๊อกน้ำดื่มครับ ก็เปิดก๊อกน้ำดื่ม น้ำที่อยู่ในถังเนี่ยครับ จะออกมาล้าง post carbon น้ำที่ออกมาช่วงแรกๆก็จะดำเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเป็นคาร์บอนเหมือนกับตัว carbon block นะครับ จะเป็นคาร์บอนอยู่ข้างในเป็นผงนะครับ ก็เปิดไปจนกว่าน้ำจะใส หรือว่าง่ายๆก็ได้ครับ หมดถังเลยก็ได้ ล้างถังไปในตัว พอเปิดหมดถังไปแล้วนะครับ ก็ปิดก๊อก ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ กับขั้นตอนการล้างนะครับ เราเสียบปลั๊ก ก็ปล่อยให้เครื่องผลิตน้ำจนเต็ม ทีนี้ก็ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ ขั้นตอนการล้างไส้กรองนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ และเหตุผลที่ว่าทำไม ต้องล้างไส้กรองข้างล่างก่อน ทำไมต้องดึงสายออกจากเมมเบรน เพราะว่า ฝุ่นผงเนี่ยที่อยู่ในคาร์บอนเนี่ยครับ ถ้าน้ำมันช้าล้างออกมาแล้วเนี่ยมันเป็นผงเป็นฝุ่นใช่ไหมครับ มันจะเข้าไปอุดตันอยู่ในเมมเบรนอาจจะทำให้เมมเบรนเราเนี่ยต้องเปลี่ยนไวขึ้น นะครับ เพื่อทางที่ดีนะครับแล้วก็ เสียเวลาล้างมันนิดนึง ก็ขั้นตอนการล้างก็จะล้างอยู่แค่2ครั้งนะครับก็คือตอนที่เราเปลี่ยนไส้กรองอย่างที่ผมเคยบอกไว้นะครับเปลี่ยนไส้กรอง PP เนี่ยไม่เป็นไรครับมันเป็นขาวๆมันไม่ต้องล้าง แต่พวกนี้ครับมันเป็นฝุ่นนะครับฝุ่นผงถ่านอย่างเงี้ยครับ มันจะดำเพราะฉะนั้นก็ต้องล้าง นะครับขั้นตอนการล้างก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวคลิปถัดไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนไส้กรองนะครับ เพราะว่าการเปลี่ยนไส้กรองเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับตอนแรกที่เราติดตั้งนะครับตอนแรกที่เราติดตั้งเนี่ยระบบมันยังไม่มีน้ำ นะครับ ตอนเราเปลี่ยนไส้กรองเนี่ยน้ำจะอยู่ทุกส่วนเลยของเครื่องกรอง นะครับเราก็ต้องระบายน้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวในคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการเปลี่ยนไส้กรองนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ